คุณผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้านะครับ ซึ่งล่าสุดได้เกิดเหตุสลดนะครับ รถตู้นำเที่ยวเสียหลักพุ่งลงข้างทางบริเวณถนนสายดอยอ่างขางทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีกหลายรายครับ อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณกิโลเมตรที่ 15 ถนนสายดอยอ่างขาง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เสียชีวิต 1 รายเป็นชายอายุ 62 ปี และผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 8 รายครับ เจ้าหน้าที่รุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
โดยในที่เกิดเหตุนะคะ พบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียนฮนฮุกบใบไม้ 3357 กรุงเทพมหานครค่ะ สภาพด้านหน้ารถเนี่ยพังเสียหายยับเยินเลยนะคะ ที่พังเสียหายแบบนี้เพราะว่าเกิดการไปชนกระแทกอย่างแรงกับคันดินบริเวณข้างทางค่ะ จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะคะ ก็ทราบว่ารถตู้คันนี้เนี่ยนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อที่จะนำคณะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้พักที่ดอยอ่างขางค่ะ แล้วก็ช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยจะเดินทางลงจากดอยอ่างขางมาเที่ยวต่อ จนมาถึงในช่วงกิโลเมตรที่ 15 รถเนี่ยเกิดเสียหลักนะคะ ประสบอุบัติเหตุ คาดว่าคนขับอาจจะไม่ชินทาง หรือว่าอาจจะเป็นที่สภาพรถเนี่ยไม่พร้อม แต่อย่างไรก็ตามจะได้มีการสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขับรถขึ้นที่สูงแบบนี้ป้ายจราจรที่เขาติดไว้ข้างทางคือสำคัญจริงๆ
ค่ะ
ใช้เกียร์ต่ำลดความเร็วอะไรอย่างนี้เราก็คงจะต้องแบบปฏิบัติตามด้วยทุกครั้งนะครับ เวลาเดินทางเพราะบางทีเราไม่ค่อยชำนาญทางเท่าไหร่